คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของอุลตร้าแมนไดนาตอนที่ 1-2 ฉะนั้นใครที่ไม่เคยดูก็ควรจะไปหาดูมาก่อนนะครับ Darambia นั้นถูกสร้างมาจากสเฟียร์หลับสนิทตลอดคืน โดยเป็นการหลอมรวมกับหินดาวอังคาร ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือการทำลายฐานทัพในดาวอังคารที่ชื่อว่า TPC ซึ่งเป็นหน่วยเก่าในอุลตร้าแมนทีก้าที่กำลังสร้างใหม่ในดาวอังคารแต่ยังสร้างไม่เสร็จ เปิดเรื่องมาเราก็จะเจอกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่ห้าวตีนอย่างมาก แล้วเขาก็ได้ใช้วิชาลับจากการพี่กล้ามโตไปได้ วิชานั้นก็คือนิ้วทะลวงลำไส้ ซึ่งพ่อของไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นนักบินในตำนานที่หายไปในแสงที่อวกาศตัดมาทีก็ได้มีการทดสอบขับเครื่องบิน โดยกฎกติกาก็คล้ายๆกับเกม ใครยิงคนอื่นร่วงได้หมดก็ถือว่าเก่งเจ๋ง แต่ในไม่นานก็มีสิ่งมีชีวิตลึกลับโผล่มาทำให้เกิดความวุ่นวายและก็ทำให้อาสกาเนี่ยเกือบจะไม่รอดแล้วแต่ในตอนนั้นเขาก็ได้เห็นแสงบางอย่างที่สว่างเหลือเกินอย่างกับหลอดไฟซีนอนทำให้เขาเนี่ยรอดมาได้แบบงงๆ แล้วหลังจากที่อาสกานอนไปได้สักพักเนี่ยก็ฝันร้ายว่ะ คือไอ้เรื่องฝันร้ายเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ไงตื่นขึ้นมาอยู่ในอวกาศวะครับเนี่ยทำให้อาสกาเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นมาอีกรอบก็ต้องบอกเลยว่าซับซ้อนและสับสน ตัดมาอีกทีก็ได้มีการรายงานมาว่าค้นพบสัตว์ประหลาดทำให้หน่วยซุปเปอร์กัสได้เวลาออกโรง แต่ด้วยความใจร้อนเกินไปของอาสกาก็เลยทำให้ยานร่วงไปอย่างง่ายดายแล้วในไม่นานตัวเขาก็เริ่มกลายเป็นแสงแล้วก็เป็นอุลตร้าแมนไดนาทำให้ตัวสัตว์ประหลาดแหลกสลายไปอย่างง่ายดายโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำโดยสเฟียร์ก็มาต้อนรับแขกอย่างรวดเร็ว แล้วก็โดนเก็บเรียบไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันแถมไอตัวที่กำจัดไปก่อนหน้านั้นเหมือนจะเปลี่ยนร่างมาแล้วเฮ้ยร่างใหม่แกะกล่อง แต่ตอนแรกก็เป็นกระสอบทรายไปก่อนนะครับ แล้วก็ได้เวลาเปิดพลังแบบ 100% 200% 300% ไปเลยพวก แต่สุดท้ายก็โดนทำลาย barrier ไปอย่างง่ายดายแล้วก็ตู้มหลังจากอาสกากลับร่างก็เกิดอาการสั่นกลัวเฮ้ยแล้วก็ฉันว่าซับซ้อนและสับสนว่ะตัดมาทีเจ้าพวกสเฟียร์ก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกแล้ว ซึ่งเจ้าพวกสเฟียร์เนี่ยก็เหลี่ยมจัดๆโดยการล่อหน่วยซุปเปอร์กัสไปที่ดาวอังคาร ซึ่งใช้สเฟียร์ที่อยู่ในอวกาศเป็นตัวล่อทำให้กูราเรนที่อยู่บนโลกสามารถทำลายฐานของหน่วยซุปเปอร์กัสได้แบบหวานเจี๊ยบ แต่มันก็แค่แผนนะยังไม่ได้ทำลายทำให้อาสกากับเรียวจะต้องกลับไปที่โลกเพื่อปกป้องฐานเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าวางแผนมาขนาดนี้เนี่ยเราสเฟียร์ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆอยู่แล้วครับ เลยทำให้อาสกาเนี่ยได้เวลาอาร์ตโดยการจะเก็บเรียบสเฟียร์ทีเดียวทั้งหมดนี่ด้วยตัวเอง แล้วก็ให้เรียวเนี่ยมุ่งหน้าไปที่โลกก่อนเลย ซึ่งก็โดนเก็บเรียบไปอย่างสวยงาม แต่ว่าโดนลอบโจมตี เลยต้องทำการส่งฮอนคูไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนไดนาตัดไม่ฟังสัตว์ประหลาดก็เดินช้าสุดๆทำให้เรียวที่กลับมาถึงโลกเนี่ยยิงกระสุนแช่แข็งใส่ แต่ก็แช่แข็งไว้ได้แค่แป๊บเดียวจริงๆแถมแม้กระทั่งมีกองเสริมยังไม่ช่วยอะไร ตอนนี้ไม่นานอุลตร้าแมนไดนาก็โผล่มา ซึ่งแน่นอนว่าเสียเปรียบในตอนแรก แต่พอเปลี่ยนเป็นมิราเคิลไทก็เอาชนะไปอย่างง่ายดายทำให้พวกสเฟียร์ที่อยู่ในอวกาศหนีไป Darambia อยู่ในหมวดหมู่สัตว์ประหลาดความสูง 30 เมตร น้ำหนัก 27,000 ตัน สถานที่กำเนิดดาวอังคาร จุดอ่อนก็คือถึงจะกาง barrier ไว้แต่ก็โดนโจมตีจากด้านล่างได้ ความสามารถที่มีก็คือมี barrier ล้อมตัวอยู่ตลอดเวลา แถมยังสามารถปล่อยลำแสงพลังงานนีโอ Darambia มีความสามารถเหมือน Darambia ปกติทุกอย่าง แต่เก่งๆขึ้นแล้วก็ยังมีความสามารถใหม่ อย่างการยืดแขนแล้วก็ช็อตไฟฟ้า ส่วนนีโอ Darambia 2 สามารถที่จะเอาตัวถูไปกับพื้นแล้วก็พุ่งชนได้ ที่เหลือก็เหมือนกันเป๊ะแตกต่างเรื่องสีนิดหน่อยนะตรงที่ว่าเวอร์ชัน2เนี่ยจะสีเข้มออกดำมากกว่า ซึ่งจุดอ่อนของ Darambia ในไดนาเนี่ยที่โผล่มาแต่ละตัวก็มีจุดอ่อนแบบเดียวกันเป๊ะ แต่ถ้าเป็นจุดอ่อนในกิงกะก็คือการขยับตัวที่ช้าสุดๆ โดยทันเดอร์ Darambia นั้นมีความสามารถในการปล่อยไฟฟ้า จากแกนกลางและก็เขาทั้งสี่ข้างที่อยู่ข้างหลัง และนี่คือตอนที่โผล่มาทั้งหมดครับ ผู้ให้เสียงพากย์ในอุลตร้าแมนกิงกะคุณเคนตามัตสึโมโตะ ชุดของทันเดอร์ Darambia ถูกดัดแปลงมาจากนีโอ Darambia 2 จีราเรนอยู่ในโหมดหมู่สัตว์ประหลาดความสูง 58 เมตร น้ำหนัก 64,000 ตัน สถานที่กำเนิดใกล้กับฐานซูเปอร์กัสความสามารถที่มีพ่นไฟปล่อยความร้อนจากตัวได้ ตอนที่โผล่มาก็มีอยู่ตอนเดียวก็คือตอนที่ 2 ของอุลตร้าแมนไดนาแล้วนี่คือข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับ Darambia และก็จีราเรน ส่วนวันนี้ตัวผมก็ต้องขออนุญาตไกลปูแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บุย